มันยัดให้มันขึ้น41นี่นะความนึงจ้ะ
เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่อง
42,500 เขาแดงๆนี่
ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ
ลูกกับแม่แม่กับแม่นี่
เอาครับสำหรับมื้อนี้ วันที่
42,500
20 มิถุนายน 2563 นะครับมื้อนี้อยู่ที่ตลาดหนองแกหรือตลาดชมพู่บุตรนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศนะครับ
พ่อแม่มัน
ตลาดนะครับงัวตลาดควายนะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องนะครับเบิ่ง ควายงามๆทางตลาด นะครับ ผมหนองแกหรือตลาดชมพู่บุตรนี่แหละครับพี่น้อง
ตัวไหน
นะครับผู้ใดที่กำลังรอติดตามชมมื้อนี้ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก
เราที่2,500
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็น กำลังใจให้ทีมงานเฮาช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้ราคางัวสิเป็นจังไดนะครับราคาควายสิเป็นจังไดนะครับ ไปติดตามนำกันครับผมนะครับมื้อนี้ก็เบิ่ง นะครับควายก่อนนะครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ <laughs> แม่ลูกเจ้าบาทแล้วพ่อ คู่นี้ไลฟ์ไปไหนแล้วครับ
พ่อ
เอาครับ110,000พ่อ เอาครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ลูกปู่ให้แม่กับพ่อนี่
ลูกตัวเมียดิ
ลูกตัวเมียนะครับ
ตัวเมียกับตัวเมียเดียวกัน
เอาครับ เจ้าบาทแล้วพ่อคู่นี้101,000นะครับลูกตัวเอาต่อราคาห้องต่อรองได้นะครับ เอาครับ แม่ผสมตัวไหนก่อน เบิ่มลูก อันนี้ลูก
ตัวนั้นบ่ได้ผสม
อ๋อลูกคมบ้านๆเนาะ
ลูกกับบ้าน
เอาลูกกับบ้านนะครับผม101,000นะครับแม่นี่ นะครับเอาลูกตัวดีนะครับ เอาครับลูกให้ลูกงามนะแม่นี่นะครับ เพิ่นว่าใส่เบิ่มพันล้านแล้วนะครับอันนี้ลูกสาว ลูกคมโตบ้านๆนะครับ แต่ว่าแม่ทับได้จักเดือนแล้วพ่อแม่
สาม
3 เดือนนะครับ
เดือนมีใบประกันคุณภาพ
เอามีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
มีหมด
เอานะครับลูกตัวที่ไหนได้ท้อง
เนี่ยลูกตัวที่สอง
ที่สองนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ140
140ขึ้น
140บวกอยู่นะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับ
เนี่ย
เบิ่งนะครับลูก
ดี
สวยครับสวย
โอ้ยสวยครับใหญ่หนาเลยลูกตัวนี้ นะครับเอาแม่สาวนี่เลยพ่อ แม่สาวนี่
ก็บอกเบอร์โทรเนี่ยหรอ
เอาจักเจ้านี่เป็นเจ้าเดียวกันมั้นี่
เจ้าเดียวกัน
เอาเดี๋ยว
ทีเดียว
เอาเดี๋ยวถามตัวนี้เบอร์โทรยังถาม
ตัวนี้65
ตัวนี้65,000
แม่ลูกเถิก
ใส่ลูกเพิกเอาแม่ลูกเพิกเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นจักหน่อยนะครับ
นมอยู่
เอาแม่ลูกเพิกลูกตัวที่ไหนล่ะพ่อนี่
ลูกแรกตัวนี้
ลูกแรกนะครับตัวนี้ลูกแรก
ตัวนี้ลูก
เอาแม่ว่าได้ผสมเนาะ
มาแล้ว
เอาครับเปิดร้านไปไหนพ่อตัวนี้
65
65,000นะครับลูกผูประมาณ พ่อ3 เดือนนะพ่อ
นี่ละ
ประมาณ3-4 เดือนนะครับเอาเดี๋ยวถามเบอร์โทรนำพ่อเพิ่น นะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
0833
0833
5722
5722
พอสู้
พอสู้นะครับผมเอา
50เอาไปแล้ว5722 50เด้
เอาอีกรอบหนึงนะพ่อเบอร์โทรอีกรอบหนึง
0833
0833
5722
5722
50มาเนี่ย
50นะครับเอาพอสู้นะครับ
เอาละ
กันทราวิชัยนะพ่อเนาะ
อะไรใช่สารคาม
เอาสารคามนะครับผมเอาประกันบ่มีตำหนิมีรถส่ง
ประกันให้พร้อม
เอาครับ
ต้องหอดบ้านเชิงตัวนี้เชิง
เอาครับ
เดือนมีใบพร้อม
ประกันทองให้พร้อมนะพ่อนะ
ลูกก็สวย
เอาครับ
ว่าที่เอ็ด
ลูกตัวเดียวห้องไว้101,000นะครับ เบิ่งนะครับ นี่ ควายงามนะครับ แม่กับลูกคู่นี้รับได้แล้วแม่ บ่เห็นเจ้าของนะครับ บ่เห็นเจ้าของนะคู่นี้ <laughs> เบิ่งแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับ จะบาแล้วพ่อแม่ลูกคู่นี้ <laughs> อยากได้80,000นะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับ เอาลูกกับประมาณ ที่เขาปีแล้วนะครับลูกสาวนะครับ อ้วนใหญ่หนานะครับ เอา80,000แม่ท้องไหมล่ะพ่อ
แม่ท้อง5 เดือนนะครับ
แม่ท้อง5 เดือนนะครับท้องที่ไหนล่ะพ่อ
ท้องที่สาม
ท้องที่3นะครับเอาท้องที่3นะครับแม่ นะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ได้ครับคันมีผู้มักนำ08
0 3 ตัว
000
78
78
317
317นะครับ
พยาบาลมันจะป้า
เอาบ้านจำปานี่อำเภอใดก็พ่อ
โพชัยครับโพชัย
โพชัยนะครับเอาควายมาทางอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องคู่นี้80,000เท่าไรก็พ่อ
80,000ซื้อนี่ละขายรถ
เอา80,000ทวนๆมองขายมีรถไปส่งเพิ่นว่า นะครับเอาเบิ่งแม่สาวหน่อยไอ้เพิ่นเอามาโชว์จังหน่อยนะครับ
พวกนี้ตัวนี้65,000นี่
โอ้ตัวนี้65,000นะครับมานำกันเนาะทีมงานเดียวกันนะพ่อ
แม่นโชค
เอา65,000นะครับแม่สาว
โอ้แสนดอก
เอาอายุจัก ปีแล้วไอ้นี่พ่อ2 ปีกว่าเนาะ นะครับ65,000นะครับส่วนสูงก็อยู่140
เดียดที่นะครับ
140บวกอยู่นะครับแม่สาว140บวกนะครับ เบิ่งถ่ายจังหน่อยนะครับ แม่สาวนะครับใกล้จะพ่อผสมแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ่ง
ตัดแล้วครับนี่
เป็นสัตว์แล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาครับ
เป็นพอดี
เอาไปผสมเอานะครับพี่น้องนะครับรอบนี้รอบหน้าก็ได้คือเก่านะครับ
เบอร์โทรใหม่
เอาครับ เอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรไปได้ก็ได้
065
065
293
293
2536
2536นะครับผู้ใดมัก งัว ควายสาวนะครับ ควายอยู่อำเภอใดก็ครับนี่
เพื่อเมืองเขาเนี่ยครับ
อยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เอาอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับเอาตาแต้มนะครับแก้มจ้ำนะครับเพราะอ่องนะครับ เอาประกันว่ามีตำหนิเนาะ
ครับผม
เอาครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่ง ห้องมัก โอ้ควาย มื้อนี้แม่ลูกมีแต่โคมงามครับเปิดหัวมา2โคม3โคมนี่มีแต่ใหญ่ๆเลยนะครับเจ้าวาแล้วครับโคมนี่
พวกนี้ครับหน่อยก็หมูห้อง57ครับ
ห้อง57,000นะครับ
ลูกแม่
ลูกตัวแม่นะครับ อุ้ยงามงามงามพ่อโคมนี่
หา ผู้มีเงิน
ผู้งบบ่หลายเนาะครับ
ผู้อยากเลี้ยงพวกบ่ใหญ่ครับ
57เนาะพ่อ
ครับ
แม่ผสมอีกไปคุณพ่อนี่
ต่อรองได้สมเพิ่นว่าสมแล้วครับ
แม่ว่าสมมาแล้วเนาะนะครับลูกตัวแม่ด้วยครับพี่น้องครับลูกกับประมาณ5-6 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ6 เดือนกว่านี่นะครับ
ประมาณ6 เดือนนะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
088ครับ
088
032
032
4418ครับ
4418นะครับ นี่กับงัวควายนะครับ แม่สาวสูงอยู่ประมาณ
30 กว่านี่แหละครับ
135อยู่นะพ่อนะครับประมาณ135นะครับ เอาหนาดีนะครับประกันไม่มีตำหนินะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ เบิ่งนะครับ ควายมื้อนี้ แม่ลูก <laughs> จะบาทแล้วครับพ่อแม่ลูกใช่ละ ห้องไรมาได้ครับผม
เจ็ดครับ
57,000นะครับ67,000นะครับแม่ลูกผู้นะครับ67,000ลูกตัวที่สองป่ะ
แม่นครับ
ลูกตัวที่สองนะครับ แม่ก็เกือบ145เนาะสูงกว่า140บวกนะครับ อาจจะโค้มครับมื้อนี้
ฮะ
แต่มาจะโค้มครับ โค้มนี่เลยครับ
นี่
โค้มลูกแม่นี่55เนาะ
แม่น
มันต่างกันยังไงโค้มนี่ราคา ต่างที่แม่บ่
แม่นครับ
อ๋อแม่ใหญ่กว่าเนาะ
ครับแม่ใหญ่กว่า
แม่ใหญ่หนากว่ากัน นะครับแม่นี่ก็ลูกก็ประมาณ3 เดือนประมาณใน2-3 เดือนเนาะ
แม่นประมาณ
อันนี้อาจจะเป็น งัวท้องแรกเนาะ
ครับ
57นะครับแม่นี่นะครับลูกตัวแม่นะครับ
ลูกแม่
ลูกคู่นี่
67
67นะครับผมผู้มีผู้มักฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับผม
099
099
790
790
1460
1460นะครับคุณพ่อยังก็ครับ
พ่อวินครับ
อำเภอใดครับนี่
ดอนจานครับ
อยู่ดอนจานกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มี2โคมครับ
แม่นครับ
เอาครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมให้มันมาด้วยครับ
ครับ
คันมีผู้มักก็มีรถไปส่งให้เลยเนาะ
ครับผม
นะครับก็ติดต่อมาเบอร์โทรนะครับตามที่ขอให้นะครับควายอยู่ทางอำเภอดอนจานเด้อพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับ นะครับราคาแม่ลูกมื้อนี้นะครับ มักแม่ลูกงามๆมื้อนี้ ครับแดดก็กำลังดีนะครับ พี่น้องนี่ เบิ่ง ชัดๆเลยนะครับพี่น้องนะครับสีแดดมาดีปะนี่นะครับเห็น นะครับ แม่ลูกคู่นี้ร้ายไปไหนนอครับนี่ ครับ 75,000ลูกแม่ปะครับ ลูกตัวผู้นะครับ 75,000อันโค้มทั้งหลังนี่เลยครับเป็นแม่ลูกปะหรือ
ขายแม่มันเหลือตัวสาว35,000จ้ะ
ตัวสาวเหลืออยู่ 35,000นะครับพี่น้อง นะครับเหลือเท่านี้ปะครับมันนี้
แม่นจ้ะ
อ๋ออันนี้แม่ผสมไปครับ
แม่ท้องแล้วจ้ะ
อ๋อเด็กจักเดือนแล้วครับผม
คนว่าได้4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนนะครับได้4 เดือนแล้วนะครับ
จ้ะ
ประมาณ140อยู่ครับส่วนสูงของแม่นะครับ
กล้วยลูกสองตัว
อ้าวครับลูกสองในท้องป่ะครับหรือว่าสาม
แม่นจ้ะสองในท้อง
สองในท้องนะครับเอาใครมีผู้มักเดี๋ยวถามเบอร์โทร นะครับลองโทรมาเบิ่งครับพี่น้องนะครับแม่ลูกผู้เด้อพี่น้องนะครับคู่นี้ นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
061
061
992
992
1337
1337นะครับผมอยู่อำเภอใดก็ครับผม
ธวัชบุรีจ้ะ
เอาครับควายอยู่ทางอำเภอธวัชบุรีนะครับเอาใกล้ๆตลาดเพิ่นนะครับ ตลาดนี่ก็บ่ไกลนะครับเพิ่นก็ได้หอยส่วนมากเพิ่นก็มีรถนะครับไปส่งให้นะครับคันมีผู้มักหรือเพิ่นติดต่อรถไปส่งให้คันไกลอีหลีนะครับ ก็โดยปกติก็กิโลละ15 บาทนะครับ ระยะทางการขนส่งนะครับ แม่ลูกเผือกจักบาทเนาะครับพ่อ
72,500ครับ
72,500ลูกแม่ป่ะพ่อ ลูกตัวแม่นะพี่น้องนะครับ 72,500นะครับ ลูกกับประมาณตัวที่สามป่ะพ่อลูกสามป่ะ เอาลูกสามนะครับ เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดเนาะครับคุณพ่อ
เบอร์บ่ได้ครับ
จำเบอร์บ่ได้ <laughs> อยู่ทางบ้านไหนอำเภอใดล่ะพ่อนี่
อยู่บนนะครับ
อยู่อุบลนะครับเอาควายมาทางอุบลนะครับ มีคมเดียวป่ะพ่อมันนี่ได้มาคมเดียว
ม่วนนะครับไปเบิดนะครับแม่ผม
เป็นไงพ่อราคาควายเอามาขายมื้อนี้มาจากไกล
ใช่อยู่ครับ
ใครเย็นวะมาทางพี่เนาะ เทียบกับอุบลเด้อเทียบกับทางวารินทางคุณเด้อ
มานี่กันเป็นตรงงามเนี่ยขายดีเลยครับ
ครับควายงามจะได้ขายดีเนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ ครับวันนี้เซียน
เอาบ่แม่มัน
โอ้ นี่ก็แม่ลูกนะครับซื้อแล้วป่ะแม่
จ้าซื้อ
ได้เพิ่นหลายไปไหนแล้วครับ
16,000
เอาครับ แยกเอาแต่ลูกไป26,000นะครับ เหลือแม่จักบาทบัดนี้ เหลือแม่อยู่40,000กว่าบาทนะครับเอา ครับแม่กับลูก71,000นะครับ 71,000นะครับแม่กับลูกนะครับลูก20กว่า นะครับ จักบาทละพ่อแม่เผือก เปิดแล้วนะครับพ่อ
เพราะว่าซื้อก๋วยเตี๋ยว
ควายเผือกนะครับ <coughs> โอ้ อู้แม่ลูกของพ่อเพิ่นสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> ไหนมาพ่อมื้อนี้
ได้แม่ลูกมา
แม่ลูกนะครับ
อย่างสดสวยงาม
งามนะครับไลฟ์ไปแล้วพ่อ
85,000เด้อเปิดไว้85,000
85,000นะครับแม่ลูกเปิดไว้85นะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับ
นั่น
เอาครับแม่ผสมแล้วบ่พ่อ
ผสมเรียบร้อย8 เดือนล่ะ
8 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ควายงามนะครับมื้อนี้ทางร้อยเอ็ดนะครับแต่ละโคมนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับลูกตัวที่ใดล่ะครับพ่อเนี่ย
ลูกตัวที่สาม
ครับใส่พ่อใดมากครับพ่อโคมโตหรือจังได
คนโต500,000มา
อ๋อโคมบักหาแสนเนาะ
ครับ
โคมบักหาแสนมากนะครับพี่น้อง นะครับประกันท้องเนาะพ่อ
ท้อง
เอาประกันท้องเนาะตัวนี้นะครับประกันท้อง
ความสูงประมาณ140
เบอร์ 140นะครับส่วนสูงนะครับ เอาครับประกันตำนี้เนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้เบิดได้วันนี้ยัง
ประกันตำนี้ลูกเจ้าเดือนแล้วพ่อเบิ้งลูกจังน้อยนะครับ
ลูก พ่อเบิ่งพ่อเลี้ยง
เอาครับอายุประมาณจะเดือนแล้วพ่อนี่
ลูกประมาณปี
ลูกมัน
3 เดือนนี่แล้ว
ประมาณปี 3เนาะ นะครับแม่ก็ที่ท้อง 7-8 เดือนเนาะพ่อเนาะ เอานะครับสูงประมาณ
140
140นะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ครับว่า
083
083
342
342
7882ครับ
7882นะครับ
ครับพ่อสกุลครับ
เอาพอสกุลกำมะลาใส่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอานะครับเบิ่ง
ลองแล้วครับพอผิดหวังสิแปดตาแต้มแจ่มจำที่เขามากันแล้ว
ช่วงอกนะครับ เอาครับตาแต้มแก้มจำนะครับ
โมง 5 โมงพุ่นล่ะหนูสิไปหาดอก
<laughs> โอ้ที่เด็ดเลยนะครับ จะบาละแม่ลูก
แม่ลูกของ45อ้าย
ห้อง45,000นะครับลูกผู้ให้แม่กับแม่เนี่ย
45,000 ลูกตัวเมียค่ะ
ลูกตัวเมียนะครับเอาเราเบิ่งลูกเป็นจังน้อยนะครับ
ลูกงามอยู่แต่ว่าสีว่าหางคุณบ่มี
อ๋อนะครับ อ๋อ45,000ราคาห้องนะครับ
ขาย
เอาครับต่อรองได้นะครับลูกสองคือลูกสามเนี่ย
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกเนาะแม่เนาะ เอาเบอร์โทรไปเลยครับแม่
ตัวต้นแม่ตัวไหน
จำเบอร์โทรได้ป่ะแม่
066
066
040
040
6756
6756นะครับเอานะครับขอบคุณหลายๆครับแม่ แม่ลูก ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ขายแล้วว่าแม่ลูก
ลูกยังครับ
หลายไปไหนครับแม่ลูก
แม่ลูก10 หมื่นครับ
เอาครับ100,000ครับพี่น้องนะครับแม่ลูก ครับลูกตัวดีนะครับแม่ผสมอีกไหมไว้นี่
แม่ผสมแล้วบอกเขาเด้อ แม่ผสม 3 เดือนครับแต่ว่าไป
อ๋อผสมเทียมป่ะครับ
ผสม
เอาผสมเทียมนะครับ
ไส้ไปอยู่ลูกไส้ไปอยู่
แม่กับลูกนะครับ เอาครับ
115,000
115,000นะครับ
แม่บ่ได้วัดแต่น่าสิ138
ประมาณ138เนาะ
แมนครับ
ท้องจักเดือนแล้ว
ท้อง3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับ ลูกกับประมาณ5-6 เดือนเนาะ
นี่มันบักอีหยังวะ
เอานะครับ แต่ว่าผสมหลอดแน่นอนเนาะ
ผสมหลอด 100% ครับ
เอามีใบมียังให้
มีใบครับ
บ่ได้ถือมานะครับเบิร์ด
มือหนึ่งได้ขายกล้วยในคลิปว่าที่ดีใจครับ
<laughs>
เดี๋ยวมันนี่กินอย่างฮะ
โอ้ยโอ้ยยากนะไม่ยากหรอก เอาเบอร์โทรเลยครับผม
090
090
841
841
5975
5975นะครับ อยู่ทาง
ผาเจริญฟาร์มกล้วยงามบวชใหญ่ครับ
เอาครับผาเจริญฟาร์มนะครับ
อำเภอจังหาร
ผมอำเภอจังหารนะครับ
ครับ
เอาแล้วครับมื้อนี้เหลืออยู่คมเดียวเนาะ
กล้วยงามเมืองบวชใหญ่ครับ มีอยู่ข้ออีก10 ตัวมาเสียวบ้าว่าที่ออก้ไปดิ
โอ มีเอามีอยู่ขออีก10 ตัวนะ
แมนครับ
เอาได้ครับเดี๋ยวสิ
ผมจะแต่งของงามแล้วเสียวบ้าออกไปยังไงเยอะ
เอาแต่งงามๆไปรวดเดี๋ยวสิไปเยี่ยมไปยามนะครับสำหรับได้ครับผมไม่มีปัญหาครับสำหรับผู้มักกล้วยงามนะครับ
ได้เนาะ แม่นี่ท้องครับ
อ๋อแม่นี่ท้องแล้วเนาะ
แม่นี่ท้อง7 เดือนแต่ว่าเพิ่นว่าผสมจริง
<laughs> ค้มตัวเนาะ
แมนครับ
นะครับห้องไลฟ์ไปได้แล้วครับไอ้เนี่ย
แม่นี่59,000ครับ
59นะครับตัวนี้
แมนครับ7 เดือนแล้วดิ7 เดือน
อ๋อท้อง7 เดือนแล้วประกันท้องเนาะ
มารับประกันท้องครับ
ประกันท้องนะครับท้องที่ไหนครับผม
น่าสิเป็นท้องที่3ซะ
เอาท้องที่3เนาะ
เอาว่า3กับ4ละเอาให้เต็มไปเลย
เอาเบอร์ทุก <laughs> เบอร์เกิน3เนาะ
บ่ให้เพิ่นแบบเต็มไปเลย
เอาครับ 135เนาะส่วนสูง
136 37นี่ล่ะ
36 37นะส่วนสูงนะครับ35บวกนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ได้
เบอร์เก้าครับ
เบอร์เดียวกันนะครับเอาทีมงานผาเจริญฟาร์มทางอำเภอ จังหารนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> เอาวันนี้ ควายงามไผมักเด้อพี่น้องนะครับทางตลาดร้อยเอ็ดนะครับ เอาครับเชิญชวนพี่น้องผู้อยากได้ควายนะครับช่วงนี้ โควิดกับเพิ่นกับผ่อนปลนมาอีก ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าที่ มีความนะครับผมสะดวกสบายในการเดินทางมาหางัวหาควายไปเลี้ยงนะครับผู้มาจากทางไกลก็ เชิญชวนพี่น้องมาหาเบิ่งในตลาดนะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ บ่ว่าสิงัวสิควายในตลาดก็ถือว่า นะครับราคาก็ มื้อนี้ก็งามๆกับราคาพอฟังอยู่หลายคมนะครับ ไอ้มานะครับ กับพี่น้องผู้เบิ่งคลิปผู้บ่ได้มานะครับเฮาก็ถือว่าเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ราคาแม่สาวนะครับ มื้อนี้คึกคักครับพี่น้องนะครับ บานงานกาชาดงานประจำปีแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ช่วงผ่อนปลนอาทิตย์แรกนะครับพี่น้องเฮาก็มีความนะครับผมสบายใจในการเดินทางนะครับก็มาหาซื้องัวซื้อควายหลายครับพี่น้องมื้อนี้รถเต็มหน้าตลาดเลย นะครับจักบาทแล้วครับพ่อนี่ <laughs> เอาครับ3 กับ29,000อ่ะ ของพ่อนี่ละได้ครับว่าผู้ให้แม่พ่อนี่ อ๋อนะครับ
ว่าจะเอาเมียให้เขา
โอ้เพิ่นได้หลายปานใดแล้วครับเนี่ยงามอยู่เนาะ เฮ็ดแม่พันธุ์ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ นี่ ครับพี่น้อง ควายผู้นะครับ มึงแม่สาวหน่อยน้ำพ่อเพิ่นนะครับ <laughs> ตัวละจักบาทละพ่อนี่ ตัวละ23,000พี่น้องนะครับแม่สาวหน่อย23,000เอาสวัสดีครับ
ตัวเดียว
<laughs> เอาหาควายไปเลี้ยงมาครับ <laughs> ตัวนี้ตัวดีนะครับนี่ตัวนี้
อันนี้45,000คู่เนี่ย
คู่นี้ยกคู่45,000เด้อพี่น้อง นะครับมีเงิน40,000ได้ยกคู่ว่าซื้อไปตัวเดียวว่ามีหมูเนาะเอายกสองเลย <laughs> มีหมูนะครับตัวเดียวก็ที่ไปห้องหาหมูหาแม่นะครับ เอานะครับมีหมูอยู่น้ำกันบ่แบ่งบ่ห้องนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
เบอร์โทรเขามีโทรศัพท์ครับผม
<laughs> บ่ได้โทรศัพท์นะครับ <laughs> ของพ่อรับได้แล้วพ่อแม่ลูก
35,000
เอานะครับ
ถูกเนาะ
35,000นะครับ
4,000ของเดียว4,500น่ะ
ลูกที่เท่าไหร่ล่ะพ่อ
24,500
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ ลูกแรก
ลูกสองก็
บ่สองหรอก
ลูกสองลูกสอง
ลูกตัวแรก
เขาก็ว่าลูกสองอันนี้
เอาครับ45,000นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ เอานะครับ
มัดลูกสองไง
มาลูกสองสิ
นะครับ มีเบอร์โทรบอกคุณพ่อ
ตรงนี้ครับ
บ่ได้พกโทรศัพท์ควายอยู่ทางบ้านไหนล่ะพ่อเนี่ย
อยู่พะเยา
อยู่พะเยา
พะเยา
เป้ามาไกลแท้
ไกลอะ
มึงนะครับแม่ลูก45,000นะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวไปพักแล้ว
แม่ลูกก็มีนะครับ จักบาทละพ่อแม่ลูก
ครับของผู้ใดบุ
ไม่เห็นเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ควายสาวหน่อยอีกนะครับพี่น้องโทรสคู่เมื่อกี้เพิ่นบ่ได้มีโทรศัพท์นะครับต้องขออภัยนะพี่น้องนะครับ บ่ได้ถามให้นะครับ เพิ่นบ่ได้พกมือถือนะครับ เอาเบิ่งแม่ลูก จักบาทละครับอ้ายแม่ลูก40เท่าไหร่ก็ครับผม อ๋อ40,000กว่าบาทนะครับเพิ่นว่าเพิ่น จับไว้หาเจ้าของเพิ่นนะครับ เบิ่งปุ่ม ใหญ่ๆพี่น้องแม่สาว ตัวนี้ ตัวดีนะครับ เดี๋ยวจะแบกเขาไปถามให้ครับพี่น้อง เบิ่งแม่ลูก แม่ลูกปูนะครับแม่ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ
จ้าเขาให้เรื่องหนัง
จะบาแล้วพ่อแม่ลูก
ค่า66,000
66,000นะครับ ลูกจักเดือนแล้วพ่อลูกผู้ตัวงามเลย
ลูก6 เดือน
6 เดือนนะครับ ลูก6 เดือน นะครับ ลูกที่เท่าไรเพิ่นครับนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองนะครับ ลูกผู้นะครับ แม่ผสมอีกไปพ่อ
สมแล้วมีได้2 เดือนแล้ว
2 เดือนนะครับโค้มโตมานะครับ
แม่ นก้มโต
ทางพุ่นนิยมใส่พ่อใด
ลูก นี่ละพ่อตัวนี้ร่มประเดี๋ยว
ครับควายอยู่ทางอำเภอใดล่ะพ่อ
เสลภูมิ
เสลภูมินะครับมาจากทางเสลภูมิเมืองลูกเพิ่นครับเมืองผูขาลูกเพิ่นพี่น้อง
โก้
โกตะนายครับ ลูกไหมโตดีนะ
บอกเลขโทษแล้วเนี่ยบ้านฮะ
ครับ เอา <laughs> เฮ็ดจังได๋สิได้เบอร์โทรล่ะบัดนี้ เอาทีมงานมีไผพกโทรศัพท์แน่บัดนี้ <laughs> เอาบอกซื้อบ้านก็ได้ดอกว่าหาเพิ่นนำไปฮอด
พ้นสว่าง
บ้านโพนสว่าง
ตำบลศรีวิไล
ตำบลศรีวิไล
อำเภอเสลภูมิ
อำเภอเสลภูมินะครับพ่อหยังก็ครับ
พอโมก
พ่อโงกนะครับ ผมเอาครับผู้ใดอยากได้แม่ลูกคู่นี้นะครับ ลูกคู่โตดีๆแม่ก็ผสมได้จักเดือนแล้วก็พ่อ
แม่น 2 เดือน
2 เดือนนะครับเอาครับเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
มันเหลือบ่ละเงินนี่
ลูกโตดีนะครับ ผมละมักนะครับ
เดี๋ยวว่าเงินบ่พอ
เขียนดีนะครับ กินหยังคืออ้วนดีแต่ว่าฮะกินแต่นมแม่นี่บ่
ธรรมชาติ กินนมแม่
อ๋อได้ให้อาหารคนอาหารเสริมยังอยู่บ่
บ่ได้ บ่มี
เอานี่นะครับพลังน้ำนมนะครับ
กิน
เอากินแต่นมแม่ก็อ้วนนะครับ
น้ำนม
แสดงแม่นี่น้ำนมดีเติบเนาะ
กับหญ้า แม่นลูกตัวแล้วมันแห้งเก่ง
ให้ลูกก็ตันดีครับ
ตัวแล้ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับว่าผู้ใด นะครับ อยากได้ก็ลองไปเบิ่งฮอดบ้านพุ่นเพิ่นละครับนะครับเพิ่นบ่ได้พกโทรศัพท์นะครับ หาแม่สาวหน่อยให้เบิ่งนะพี่น้อง พองามๆเพิ่นครับบ่มีโทรศัพท์เนาะ เอา เห็นแม่ลูกโค้งงามๆเนาะ ยัง เอาครับพี่น้องแม่ลูกผู้ทั้งหลังตลาดนะครับหลายนะ3โคม4โคมแม่ลูกผู้ <laughs> จักว่าแล้วพ่อ 53,000นะครับ ลูกผู้จักเดือนแล้วลูก
ลูกได้ เดือน2 เดือน
ประมาณ2 เดือนเนาะนะครับ135บวกอยู่นะครับแม่เพิ่น นะครับ53,000นะพ่อ มีเบอร์โทรป่ะพ่อ
นี่ครับ
เบอร์ใดกันเนาะคุณพ่อ
080
080
ครับ067
067
0402
0402นะครับ เอาผู้ใดมักอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ โทรมาเบิ่งนะครับอยู่อำเภอใดก็พ่อนี่
อยู่อำเภอยางตลาดครับ
อยู่ย่างตลาดกาฬสินธุ์นะครับเอานะครับขอบคุณหลายๆพ่อมื้อนี้มีคมเดียวเนาะ มื้อนี้ไปไหนบ้างไหนพ่อราคามื้อนี้ พอฟังอยู่นะ พอได้ขายอยู่มื้อนี้คนมาซื้อหลายนะครับมื้อนี้ ครับเอาแม่ลูกงามๆนะครับ เจ้าบาทละพ่อแม่ลูก
แม่ลูกว่าจะได้63ครับ
63,000ลูกตัวแม่นะครับอยากได้63นะครับ ประมาณลูก สดนะครับ
กินดีสีดีเลี้ยงไว้ก็ตากินบ่ได้สีบ่ได้เขาไม่ตั้งใจสิไปสั่งเมียมหลัก
สดดีนะครับแม่ เอา
สีได้สีได้
นะครับ
วันเจ้าพ่อลุง
ยังแต่หาเงินยากสีได้เยอะ
นะครับ โอ้หนาดีนะครับ อ๋อ แม่ผสมอีกไหมพ่อ
ครับผม
แม่ผสมไป
แม่ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วนะครับ สูงประมาณ140บวก
ซื้อสองตัวได้สาม
นะครับ 140บวกซื้อ2ได้3นะครับ
ตัวหนึ่งอยู่ในท้อง
ในท้องนะครับมีเบอร์โทรป่ะครับผม เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
083
083
281
281
4758
4758นะครับห้องร้ายมันได้ก็ครับ
ห้อง63ครับ
ห้อง63,000นะครับแม่ลูกตัวแม่นะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ บอกอีกก็ถืออีกแล้ว เจ้าบาเราพ่อ
45,000นี่
45,000ผสมไปพ่อ
สมมาเลยสมกี่เดือนหรอ
4 เดือนนะครับใส่ตัวมาเนาะ
ฮะ
โค้มตัว
ควบตัวเลย
เอา4 เดือนนะครับท้องแรกก็พ่อ
ท้องแรกท้องแรก
ท้องแรกประกันท้องวะนี่
ประกันเบิด
ประกันเบิดเนาะเบอร์ได้ก็เบอร์โทร
เบอร์โทรผมชื่อไม่ได้หรอก
จื้อว่าได้นะครับ โอ้นะครับ เบิ่งนะครับควายทองบ้านใดอำเภอใดล่ะพ่อเนี่ย
เพื่อสามารถนี่นะ
สามารถนะครับพ่อยังก็ครับ
พ่อเดช
พ่อเดชบ้าน
<coughs> สามารถนี่นะ
เอา
ที่หา
45,000นะครับพี่น้องเบิ่งควายทองครับเพิ่นว่า ต่อรองกัน ถามให้แต่ว่าก็ เอา ครับ ควายผูกะ ราคาดีนะครับ ผูน้อย แม่สาว เอา